สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในฮีบรูบทที่7นะครับก็เป็นเรื่องราวของเมลคีเซเดกซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้ให้เพิ่มมากขึ้นว่าเมลคีเซเดกนั้นเป็นใครกันแน่ ครั้งที่แล้วนะครับผมได้จบไปก็คือว่า พระธรรมฮีบรูนั้นเปรียบเทียบ ในข้อที่20ของบทที่6นะครับ เปรียบเทียบใครครับเปรียบเทียบพระเยซูผู้ทรงนำหน้าได้เสด็จเข้าไปก่อนเพื่อเราแล้ว กำลังเปรียบเทียบพระเยซูนั้นเป็น ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นมหาปุโรหิตเป็นนิจนิรันดร์ตามแบบอย่างเมลคีเซเดก แสดงว่าเมลคีเซเดกนั้นเป็นต้นแบบนะครับเป็นเหมือนเงาซึ่งผมได้พูดไปแล้ววันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเมลคีเซเดกนั้นเป็น อะไรเป็นใครแล้วก็มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากพระคัมภีร์ไหมแน่นอนครับเมลคีเซเดกนั้นเป็นบุคคลที่ถูกกล่าวถึงน้อยมากนะครับแล้วก็มีความคลุมเครือมาก ในพระคัมภีร์เดิม แต่ว่าในพระคัมภีร์ใหม่นั้นครับก็พูดถึงเมลคีเซเดกและขยายความในพระธรรมฮีบรูบทนี้ครับบทที่7นะครับผมอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ฮีบรูบทที่7เมลคีเซเดกผู้นี้คือกษัตริย์เมืองซาเลมเป็นปุโรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุด ได้พบอับราฮัมขณะที่กำลังกลับมาจากการรบกับกษัตริย์ทั้งหลายนั้นและได้อวยพรแก่อับราฮัม อับราฮัมก็ได้ถวายของ1 ใน 10แห่งของทั้งปวงแก่เมลคีเซเดก เมลคีเซเดกนั้น เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งความชอบธรรม ตามความหมายของนามของท่านและเป็นกษัตริย์แห่งสันติสุขตามความหมายของชื่อเมืองซาเลม บิดามารดาและตระกูลของท่านไม่มีกล่าวไว้วันเกิดวันตายก็เช่นกันแต่เป็นเหมือนพระบุตรของพระเจ้าเมลคีเซเดกนั่นแหละดำรงอยู่เป็นปุโรหิตชั่วกัปชั่วกัลป์ พี่น้องครับ พระคัมภีร์3ข้อในฮีบรูบทที่7ข้อที่1ถึงข้อที่3นั้น ได้พูดถึงลักษณะของเมลคีเซเดกนะครับซึ่งอย่าลืมครับเมลคีเซเดกนั้นเป็นต้นแบบของพระเยซูนะครับในเรื่องมหาปุโรหิตนั่นเอง และเป็นมหาปุโรหิตเป็นนิจด้วย ประการแรกนะครับเมลคีเซเดกนั้นเป็นกษัตริย์ นะครับเมืองอะไรเมืองซาเลมเมืองซาเลมนั้น ความหมายของซาเลมคือชาโลมครับก็คือสันติสุข เป็นปุโรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุด พระเจ้าเป็นคนแต่งตั้งปุโรหิตนะครับฉะนั้นเมลคีเซเดกนั้นมาจากพระเจ้า ได้พบกับอับราฮัมขณะที่กลับมาจากการรบและได้อวยพรอับราฮัมพี่น้องครับการอวยพรหรือการอำนวยพรนั้นเป็น คำพูดที่มาจากพระเจ้า แน่นอนครับเราจะเห็นว่าเมลคีเสเดกนั้นเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอย่างแน่นอนและการที่เขาอวยพรนั้นคือการที่อับราฮัมนั้นยอมรับการอวยพรหมายความว่า อับราฮัมกำลังยอมรับ ระบบมหาปุโรหิตหรือตำแหน่งสถานภาพของเมลคีเซเดกนั่นเอง ข้อที่2ครับบอกว่าอับราฮัมก็ได้ถวายของ1ใน10แห่งของทั้งปวงแก่เมลคีเซเดก พี่น้องครับการถวายทศางนี้ถวายให้ใครครับแน่นอนครับต้องถวายให้พระเจ้า ฉะนั้นการที่อับราฮัมนั้นเป็นคนที่ถวายทศางให้กับเมลคีเซเดกซึ่งเมลคีเซเดกนั้นถ้ามองในสายตาธรรมดาทั่วไปก็คือเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นมหาปุโรหิต แต่เมลคีเซเดกนั้นชื่อของเขาแปลว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งความชอบธรรม ในข้อที่2นะครับตอนกลางได้กล่าวชัดเจนครับว่าตามความหมายของท่าน นะครับเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งความชอบธรรม และเป็นกษัตริย์แห่งสันติสุข ชาโลมแปลว่าสันติสุขนะครับ ตรงนี้ทำให้เราเห็นครับว่าเมลคีเซเดกนั้นไม่เพียงแต่เป็นปุโรหิตพระเจ้าเป็นมหาปุโรหิตเป็นนิจ ท่านนี้ก็ยังเป็นกษัตริย์เมือง สันติสุขด้วยหมายความว่าเป็นกษัตริย์เมืองซาเลม และก็ข้อที่3ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากบิดามารดาและตระกูลของท่านไม่มีกล่าวไว้วันเกิดวันตายก็เช่นกันแต่เป็นเหมือน พระบุตรของพระเจ้า เมลคีเซเดกนั้นแหละดำรงอยู่เป็นปุโรหิตชั่วกัปชั่วกัลป์ข้อที่3นั้นเหมือนกับรวบยอดครับรวบยอดบรรยายว่าเมลคีเซเดกนั้นเป็นใคร แน่นอนครับไม่มีพ่อไม่มีแม่ตระกูลก็ไม่มีกล่าวไว้ นะครับไม่มีวันเกิดไม่มีวันตาย นั่นหมายความว่าไม่รู้มาจากที่ไหนและไม่รู้ที่มาที่ไป พี่น้องครับผมถามคำหนึ่งครับว่า พระเจ้าของเรานั้นพระลักษณะของพระองค์ เรารู้วันเกิดวันตายของพระองค์หรือเปล่าครับไม่มีทาง เพราะว่าพระเจ้าเป็นอัลฟาโอเมกาพระลักษณะของพระเจ้าคือไม่มีวันเกิดไม่มีวันตายพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจชั่วกัปชั่วกัลป์ ในขณะเดียวกันครับ มหาปุโรหิตท่านนี้ก็ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ มหาปุโรหิตท่านนี้ก็ไม่มีวงตระกูล แปลว่าอะไรครับ แปลว่านั่นคือพระลักษณะของพระเจ้าครับว่า พระเจ้าเองนั้น ไม่มีวันเกิดไม่มีวันตายไม่มีพ่อไม่มีแม่ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราทั้งหลายทุกคนจะต้อง เข้าใจว่าเมลคีเซเดกนั้น นะครับสมควรจะเป็นใคร คำตอบก็คือว่าเมลคีเซเดกนั้นก็คือ พระเยซูคริสต์นั่นเอง เมลคีเซเดกนั้นดำรงอยู่เป็นปุโรหิตชั่วกัปชั่วกัลป์ พี่น้องครับชั่วกัปชั่วกัลป์คืออะไรครับไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นสุดนิรันดร มาถึงตรงนี้นะครับ เพียงพอไหมครับ ที่จะระบุว่า เมลคีเซเดกนั้นเป็นพระเยซู พระเยซูนั้นเป็นเมลคีเซเดก พี่น้องครับนี่คือคำถามต่อไปก็คือทำให้เรา ตั้งคำถามว่าแล้วเมลคีเซเดกนั้นจะเป็นพระเยซูก่อนพระเยซูมาเกิดได้ไหม นะพี่น้องครับ ใน เชิงทฤษฎีหรือในเชิงการอธิบายพระคัมภีร์ของนักวิชาการบางกลุ่ม เขาใช้คำว่าคีโนซิสนะครับ ในวันพรุ่งนี้ผมจะอธิบายคำว่าคีโนซิสนั้นคืออะไร แต่ผมอธิบายคร่าวๆก่อนครับว่าคีโนซิสนั้นก็คือการอวตารหรือการจำแลง พระกายของพระเยซูนะครับ มาล่วงหน้า ก่อนที่พระเยซูจะมาบังเกิดนั่นเอง นั่นหมายความว่ามีทฤษฎีหรือความคิดเป็นแนวความคิดแบบนี้ครับว่าเป็นไปได้ไหม พระเยซูนั้นพระองค์ดำรงอยู่ชั่วกัปชั่วกัลป์ พระเยซูนั้นทรงเป็นพระเจ้า ซึ่ง สามารถที่จะอวตารลงมาให้มนุษย์ได้เห็นได้สัมผัส ได้ยินและได้ มีโอกาสปฏิสัมพันธ์ด้วยในรูปแบบของมนุษย์ คำตอบก็คือเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นทฤษฎีคีโนซิสนั้น ก็อาจจะอธิบายว่า เมลคีเซเดกนั้นก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเอง แล้วพระเยซูณเวลานั้น ไม่ได้มีชื่อพระเยซูนะครับเพราะว่าในพระคัมภีร์เดิมนั้นไม่ได้มีระบุว่า ชื่อว่าเยซูหรือว่าเยซุสหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ระบุแค่โยชัวหรือโจชัวนั่นเองพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า เป็นไปได้เมื่อเป็นไปได้ปุ๊บนะครับ แสดงว่าพระเจ้าส่งเมลคีเซเดกให้อับราฮัมเพื่ออะไรครับ เพื่อให้อับราฮัมนั้นได้รู้จักกับพระเยซูในขณะที่พระเยซูยังไม่ได้เป็นพระเยซูในพระคัมภีร์ใหม่ นี่คือความ ลึกลับและ ซับซ้อน แล้วก็ยากด้วยครับ ฉะนั้นพี่น้องครับหากท่านฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจ พี่น้องลองฟังตอนต่อๆไปนะครับ ในวันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่า ไม่ว่าเมลคีเซเดกจะเป็นพระเยซูหรือไม่อย่างไรตามความเข้าใจของเรา ก็ตาม แต่สิ่งที่พระเยซูเป็น ก็คือสิ่งที่เมลคีเซเดกเป็น พระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็น Prince of Peace ก็เป็นเจ้านายหรือเป็นองค์ราชันแห่งสันติสุข ซึ่งเหมือนกับเมลคีเซเดกครับว่าท่านเป็นกษัตริย์เมือง ชาโลมหรือซาเลม ฉะนั้นพี่น้องครับในชีวิตของเรา พระเยซูเป็นเจ้าของชีวิตของเราเป็นกษัตริย์ในชีวิตของเราหรือเปล่าเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าจอมเจ้านาย ซึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุขจริงๆหรือเปล่า พระเยซูทรงนำสันติสุขเข้ามาในชีวิตของเราโดยที่เราเองนั้นคืนดีกับพระเจ้าพระบิดา เราไม่ได้เป็นศัตรูกับพระเจ้าต่อไปแล้ว พระเยซูทรงนำสันติสุขที่เราจะไม่เป็นศัตรูกับมนุษย์ ใครก็ตามอีกต่อไปแล้วนั่นคือสันติสุขที่เกิดจากการ make friend สันติสุขที่เกิดจากการคืนดีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าที่เกิดจากความรักของพระเจ้า เห็นชีวิตของเราเองนะครับต้อง พยายามคืนดีกับพี่น้องของเราต้องพยายามให้อภัยพี่น้องของเราต้องพยายามที่ให้โอกาสพี่น้องของเราต้องพยายามที่จะไม่ทำให้พี่น้องเรานั้นเสียใจท้อใจ เราต้องระมัดระวังตรวจสอบชีวิตของเราว่าเราทำให้ใครเสียใจท้อใจหรือแม้กระทั่งเราไม่ได้หนุนใจเขาเท่าที่ควร นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ฉันใดฉันนั้นมองอีกแง่หนึ่งครับ มหาปุโรหิตคือใคร มหาปุโรหิตคือผู้ที่พระเจ้าแต่งตั้ง พระเยซูเป็นผู้ที่พระเจ้าแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะทำอะไรครับเพื่อที่จะเป็นคนที่ถวายบูชาเรานั้นรำลึกถึงพระคุณของพระเจ้าพระคุณของพระเยซูในการที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราบ่อยครั้งมากแค่ไหนครับ และเมื่อเรารู้จักพระเยซูในมุมมองของเมลคีเซเดกแน่นอนครับ เราจะต้องถวายทศางให้กับพระเจ้าถวายตัวของเราให้กับพระเจ้าในการรับใช้พระเจ้า นะครับนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ฉะนั้นตรงนี้ครับจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่าเราเองนั้นจะต้องอยู่ มองพระเยซูให้ถูกต้อง ตามที่พระองค์ทรงเป็น ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ข้าพงหลายได้รู้จักเมลคีเซเดก และรู้ว่า มีความเป็นไปได้สูง ที่จะเชื่อว่าเมลคีเซเดกนั้น คือพระเยซูขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ขอทรงโปรดนำพาให้ข้าพงหลายได้เรียนรู้ต่อไปในความลึกซึ้งที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเปิดเผยสำแดงให้ข้าพงหลายได้เห็นว่าพระเยซูนั้นพระองค์ทรงทำอะไรเพื่อข้าพงหลายในขณะที่พระองค์เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดเป็นจอมเจ้านายเป็นราชาแห่งสันติภาพขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยพระองค์เจ้าข้าให้ พระลักษณะของพระเยซูคริสต์ทำให้พวกข้าพหลายนั้นได้ซาบซึ้งและสามารถที่จะเกิดประโยชน์เกิดผลกับชีวิตของข้าพหลายต่อไปในการเติบโตในการรับใช้พระเจ้าในการที่จะรักคนอื่นและนำการคืนดีการให้อภัยซึ่งกันและกัน การให้กำลังใจเสริมเรี่ยวแรงซึ่งกันและกัน เกิดขึ้น ขอขอบพระคุณพระองค์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตานำชีวิตของข้าพหลายต่อไปด้วย กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ